สวัสดีครับ YouTube พบกันกับผมอีกครั้งนะครับ The Art ในถกหนังหลังดู และวันนี้ผมจะมารีวิวหนังไทยที่มีชื่อเรื่องว่าร่างทรง ร่างทรงเป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับที่มีชื่อว่าโต้งบรรจงนะครับผมโดยได้รับการ produce จากผู้กำกับหนังผีชาวเกาหลีชื่อดังอย่างนาฮงจินที่เคยฝากผลงานไว้ใน The Wailing ร่างทรงนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูล คนทรงในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคอีสานนะครับ ซึ่ง ร่างทรงตระกูลเนี่ยก็เป็นร่างทรงของย่าบาหยันนะครับ ซึ่งเป็นวิญญาณที่ปกปักรักษาหมู่บ้านแห่งนี้เอาไว้นะครับ โดยจะมีเหตุการณ์ราวกับว่าร่างทรงนี้กำลังจะสืบทอดไปสู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ จากป้านิ่มไปสู่มิงนะครับ โดย มิงเนี่ยระหว่างที่เข้าร่างทรงก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดๆกับตัวเธอเยอะแยะมากมายนะครับ และสุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์การสืบทอดร่างทรงนี้จะเป็นยังไง และมิงจะพบเจอกับเรื่องราวอะไร ก็ต้องไปติดตามชมได้ในร่างทรงในโรงภาพยนตร์นะครับผม หลังจากที่ผมได้ดูร่างทรงจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็รู้สึกว่า หนังเรื่องนี้เนี่ยผม เรียกได้เต็มปากว่ามันเป็นหนังในช่อง horror จริงๆนะครับผมหนังสามารถทำหน้าที่ของตัวเองออกมาได้อย่างดีเยี่ยม โดยหลังจากที่ผมเดินออกมาจากโรงเนี่ยผมเห็น reaction ของคนที่ไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็จะมีความดิ่งดิ่งมนมนบางคนถึงกับ ร้องไห้เลยก็มีนะครับก็ถือว่าหนังเรื่องนี้มีความ horror ที่สามารถเล่นกับจิตใจคนดูได้ค่อนข้าง ดีมากๆในระดับหนึ่งเลยนะครับผม และในหนังเรื่องนี้เนี่ยเลือกที่จะใช้วิธีการเล่าเรื่องเป็นเหมือนกับการถ่าย documentary หรือที่เรียกว่า mockumentary นั่นเองทำเป็นเหมือนถ่ายสารคดีทั้งๆที่เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นนะครับ ซึ่งสำหรับตัวผมแล้วมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียโดยผมจะ ขอพูดถึงข้อดีก่อนแล้วกันนะครับผม ข้อดีของการใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบนี้มันทำให้ คนดูเนี่ยมีความ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งส่วนร่วมของการเดินทางของตัวละครได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดคนที่อินอะไรได้ง่ายเนี่ยอาจจะเข้าไปในเรื่องแล้วอาจจะได้รับความกดดันการสร้างบรรยากาศการ ทำให้แต่ละตัวละครไปเจอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมีเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมและพัฒนาการตัวละครที่เราจะได้เริ่มเห็นตั้งแต่ ต้นจนจบเนี่ยชวนติดตามและชวนหลอนไปพร้อมๆกัน ได้ดีมากๆนะครับผม แต่ในอีกมุมหนึ่งนะผมรู้สึกว่าการทำ mockumentary เนี่ยการถ่ายเสมือนสารคดีเนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าทำให้เชื่อได้ก็ดี แต่ถ้าทำให้ไม่เชื่อได้เนี่ยมันก็จะดูแบบงึกงึกงักงักอยู่นะครับ การเล่าเรื่องอาจจะไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งผมมีปัญหาในส่วนนี้อยู่เป็นบางช่วงนะครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยผมรู้สึกว่า ไอการใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบเนี้ย การทำเป็นเหมือน found footage เอากล้องไปที่นู่นที่นี่เนี่ย ผมรู้สึกว่า มันทำได้ขนาดนี้เลยจริงๆเหรอ มันรู้สึกว่าเกินจริงไปหน่อยการที่เราจะเอากล้องไปติดตามชีวิตคนเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมไม่เชื่อในส่วนนี้ มันค่อนข้างที่จะ ลุกล้ำก้าวก่ายเกินไปจนเหมือนว่ามันไม่ได้กลายเป็นหนัง found footage หรือ mockumentary เลยนะ มันเหมือนเป็นการเล่าเรื่องที่ให้ตัวละครอยู่ในเฟรมภาพ ซึ่งมันทำให้จุดเนี้ยเป็นจุดที่ผมรู้สึกขัดใจอยู่พอประมาณนะครับ ซึ่งส่วนนี้มันจะเกิดในช่วงประมาณครึ่งแรกของหนังนะครับ ซึ่งผม อาจจะติดอยู่ทำให้ผมเกิด ความไม่เชื่อว่ามันเป็น documentary จริงๆอยู่พอสมควรนะครับผม และอีกส่วนก็คือผมรู้สึกว่าการถ่ายเป็น mockumentary เนี่ยมันมีบางเหตุการณ์ในหนังเนี่ยถ้าผมเป็นคนถ่ายกล้องตรงนั้นจริงๆผมอาจจะไม่ได้ทำ อะไรอย่างนั้นเหมือนที่ตากล้องในหนังเนี่ยได้ แสดงออกมานะครับผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเหตุการณ์จริงๆมันน่าจะทำอย่างอื่นมากกว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดนะผมรู้สึกว่าผมไม่เชื่อในการกระทำของตากล้องหลายๆตัวหลายๆฉากในหนังเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ในส่วนนี้กันได้นะครับผมแต่สิ่งที่ต้องขอชมมากๆก็คือการสร้างบรรยากาศของหนังเนี่ย ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผสมกับการแสดงของนักแสดงนำเนี่ยที่เล่นเป็นน้องมิ้งเนี่ย โอ้โหตอนแรกในช่วงแรกของหนังเนี่ยที่กำลังปูเนื้อเรื่องมาผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะว่านักแสดงคนนี้จะแสดงพลังได้ มากขนาดนี้จน เรื่องมันเริ่มเล่าขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนไต่ไปจนถึงไคลแม็กซ์เนี่ยผม ได้เห็นพลังการแสดงบวกกับบรรยากาศที่หนังสร้างขึ้นเนี่ย มันทำให้เราเชื่อมันทำให้เราหลอนได้ในระดับที่ผมกล้าเรียกว่าหนัง horror ได้จริงๆนะครับผมในส่วนนี้ผมรู้สึกว่า ทำมาได้ดีมากๆและด้วยความที่หนังเรื่องนี้เนี่ย produce โดยคุณนาฮงจินนะครับที่เคยทำหนัง ผี Masterpiece อย่าง The Wailing ไว้เนี่ย แก่นของหนังก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะครับ ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ก็มีแก่น ที่น่าสนใจมากๆที่พูดถึงความเชื่อความศรัทธาการเป็นคนทรงเจ้าร่างทรงอะไรเนี่ย พูดเกี่ยวกับธีมความเชื่อได้ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จับแก่นตรงนี้ไว้ตลอดการเล่าเรื่องซะทีเดียวนะครับผมถ้าให้เทียบกับหนัง The Wailing เนี่ยผมรู้สึกว่า The Wailing มันจับแก่นตรงนี้ไว้และเล่าประคองประคองแก่นนี้ไปได้คมกว่าหนังเรื่องนี้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันดันไปบิ้วในช่วงที่กำลังไต่ไปไคลแม็กเนี่ยทำให้กลายเป็นหนัง horror สุดขีดได้ดีกว่า The Wailing นะครับผมมันก็จะมีอะไรที่ดีอย่างเสียอย่างข้อดีข้อเสียอะไรเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันระหว่าง The Wailing กับร่างทรงอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าหนัง2เรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะมีธีมที่พูดถึงความเชื่อความศรัทธา การเป็นคนทรงร่างทรงเนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนัง2เรื่องนี้มันเป็น The Wailing เวอร์ชันไทยนะครับผมมันก็ยังเป็นหนังร่างทรงที่มีความแตกต่างชัดเจนอยู่ ผมกล้าพูดได้อย่างนี้เลยนะครับ โดยรวมนะครับผมว่าร่างทรงเนี่ยเป็นหนัง horror หนังไทยที่ ผมไม่เคยดูหนังผีไทยหรือหนังสยองขวัญไทยเนี่ยทำออกมาได้เป็นในรูปแบบใน way นี้สักเท่าไหร่นะครับหรือว่าใครเคยดูหนังที่มีอารมณ์การสร้างบรรยากาศ mood and tone ประมาณนี้ก็ลองเล่าให้ผมฟังด้วยนะครับผมไม่เคยดูหนังไทยประมาณนี้มาก่อนผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้อาจจะเป็น ใบเบิกทางการสร้างหนังผีไทยในรูปแบบใหม่ก็เป็นไปได้นะครับผมทั้งบรรยากาศ การเล่าเรื่องที่มีความสดใหม่ในบริบทของความเป็นหนังไทยเนี่ยผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีมากๆและก็เป็นหนัง horror ที่ถ่ายทอดความหลอนความกดดันได้ดีมากๆการแสดงก็ชวนให้เราหลอนไปพร้อมๆกันนะครับผม แต่ก็ยังมีส่วนที่ติดตรงที่ว่าการใช้เป็น mockumentary ในการเล่าเรื่องอาจจะมีส่วนที่งึกๆงักๆทำให้ผมไม่ค่อยเชื่อในการเล่าเรื่อง โดยวิธีนี้อยู่บ้างนะครับก็ถือว่าเป็นข้อที่ผมไม่ค่อยถูกใจซะทีเดียว เพราะฉะนั้นหนังเรื่องร่างทรงเนี่ยผมขอให้ คะแนนไว้ที่7 เต็ม 10ครับผม และที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นแค่ความคิดเห็นและความรู้สึกของผมที่มีต่อหนังเรื่องนี้ เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับถ้าใครดูมาแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับเห็นด้วยกับผมตรงไหนไม่เห็นด้วยกับผมตรงไหนก็ ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับหรือชอบ ไม่ชอบหนังตรงนี้ส่วนไหนก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจรายการถกหนัง หลังดูด้วยการกด Subscribe ติดตามช่องแหรง Channel ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผม ดีอาร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม Peace.